ติมเงินถูกต้องร้าน Elastic Shop นะครับ รับเติมทุกเกมในประเทศไทยนะครับ สามารถเข้ามาดูที่แฟนเพจเกมต่างๆได้นะครับ ร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย 8 ปี ไม่มีการ refund แต่อย่างใดนะครับ ถูกกว่าเติมเองรวดเร็ว สวัสดีครับหมี Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่กันใน Seven Knight Rebirth นะครับ วันนี้มีคนขอมาบอกว่าพี่หมีครับ ดูคลิปล่าสุดไปฟาร์ม ruby 80 สรุปคือซื้อ ruby เนี่ยเดี๋ยวหมีเปิดให้ดูนะครับ
หาอะไรอยู่เหรอคะ มีทุกอย่างเลยค่ะ
นี่ซื้อ ruby ใช่ไหมครั้งแรกต่อไปก็จะมีในส่วน 50 ruby แล้วก็ 80 แล้วก็ 100 ใช่ไหมคลิปล่าสุดอันเนี้ยมีซื้อแบบ 5,000 ruby ก็คือดึงหมดเลยที่ 80 ถูกไหมครับ แต่ว่ามีคนถามบอกว่าพี่หมีครับสรุป100 ruby ยังกันได้กำไรหรือเปล่าพี่หมี test ดูจัดไปเลยครับ ซึ่งการที่เพื่อนๆจะดึง ruby ให้หมดเนี่ยกล่องละ 100เนี่ยมัน 50 กล่อง ตอนดึง 80 มันเสีย 5,000 ruby ใช่ไหมเพราะฉะนั้นแล้ว ruby 150 กล่องก็คืออีก 5,000 ถูกป่ะหมีก็เตรียมตัวมาเรียบร้อยก็คือ 10,000 บี้นะครับ เดี๋ยวจะกดให้ดูให้หมดเลย แล้วก็กดฟาร์มทิ้งไว้ดูซิว่าหมีจะได้ ruby คืนเท่าไหร่ อันนี้จดไปก่อนเลยนะครับตอนนี้มีอยู่ที่ 1,000 เอ้ย 10,080 แต่ขออนุญาตแนะนำไหนๆจะฟาร์มทั้งทีก็อย่าลืมเติม part ครับเนี่ย3อันนี้หมีแนะนำให้เติมไงก็คุ้มครับ แล้วก็วิธีฟาร์มเนี่ย ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากดูความต่าง XP ให้ไปฟาร์มอย่างต่ำคือ 14-1 แล้วก็ฟันร้าย 6-1 จะได้เยอะกว่านิดนึงประมาณ 30 แต่ว่าอย่างที่บอกเราฟาร์มดี 500-600 ตาไง 30 มันก็มีผลเหมือนกันครับหมีพูดถูกไหมประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดผู้เล่นที่ไปถึงฝันร้าย 6-1 ไม่ไหวก็ฟาร์ม 14-1 ก็ได้สบายใจดีครับ สบายใจโตอ่ะโอเคครับ
มีของสวยๆเหมือนฉันเยอะแยะเลยค่ะ
เดี๋ยวมีขออนุญาตไปซื้อให้ดูเลยแล้วกันนะครับ1กล่องซื้อแบบ
เลือกของดีซะด้วยนะคะเนี่ย
อันนี้แบบหลักฐาน 100% เลย
ขอบคุณค่ะ
ให้ดูนะ 4,000 แล้วเนี่ยเห็นไหม 5,000 แล้วก็เนี่ยตรงนี้อีก 50 กล่องโอ้โหไม่มีคนบ้าไหนมาทำแบบนี้หรอกแต่นี้และเราซื้อ
เลือกได้ดีเลยค่ะ
ruby 100ขึ้นไปเห็นไหมจะมี ruby 120อีกโอ้โหอันนี้หมีไม่เคยมาถึงขนาดนี้เลยนะแต่ว่า120ไม่ต้องถามเราขาดทุนอยู่แล้วเอา100ก่อนแล้วกันโอเคนะครับเดี๋ยวมีขออนุญาตไปฟาร์มให้ดูเลยแล้วกันนะครับฟาร์มแบบทิ้งปล่อยตอยไปเลยนะน่าจะประมาณ7ชั่วโมงได้ซึ่งหมีก็คงไปเล่นทำเกมอื่นต่อนะครับฟาร์มที่ 61 นะครับ ถ้าจะไปฟาร์ม 14-1 ไปฟาร์มฝันร้ายเถอะเพราะว่าแบบฟาร์มฝันร้ายเนี่ยมัน drop ประดับทองครับยังไงก็ดีกว่าถ้าฟาร์มฝันฟาร์มธรรมดา 14-1 มันไม่ได้ประดับทองนะไม่คุ้มนะครับฟาร์มฝันร้ายเถอะ 1-1 ก็ได้ไม่ต้อง 6-1 ก็ได้ครับคือถ้าเราใส่ประดับทองหมดเนี่ย4ดาว5ดาวหมดปาร์ตี้เนี่ยมันได้เปรียบมากครับจะเป็นในส่วนลุยด่านลุยบอสลุยหอยังไงก็สบายครับประมาณนี้นะเดี๋ยวมีขออนุญาตไปฟาร์มให้ดูเลยแล้วกันนะครับหมีไม่อยากให้มันเด้งกุญแจถ้าเด้งกุญแจเดี๋ยวมันจะเคลื่อนนะหมีเอาแบบกดไปเลยแล้วกันไม่เป็นไร13 2ดูเช็คตรวจทานก่อนนะครับเฮ้ยไปกุญแจอยู่ที่ 7,260 กดเลยครับโอซ่าโอ้แบบคนจริงไม่ต้องพูดเยอะครับลุยเลยครับไปลุย 1113 โอเคครับ ทุกอย่างเรียบร้อยลุยเลยครับ อันนี้เดี๋ยวต้องเข้ามาดูเลยมั้งเนี่ย 4,800 กุญแจยังไม่พอเลย 400 รอบ มันไม่มีสูงกว่านี้แล้วนะ ไม่ <laughs> เป็นไรเดี๋ยวฟาร์มไปเรื่อยๆแล้วกันครับ โอเค เช็คก่อน เปลี่ยนสลับ monster ให้ถี่ถ้วน โอเคครับ ลุย เดี๋ยวเราไปเจอกันประมาณอีกน่าจะ 7-8 ชั่วโมงนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้มีฟาร์มไปทั้งหมด 2 รอบนะครับ กุญแจหมดเรียบร้อย เพื่อนเพื่อนดูบอร์ดได้เลยเห็นป่ะ ได้บี้อยู่ที่ 12,240 นะครับ นั่นหมายความว่า เดี๋ยวมีดูก่อนนะ ตอนแรกหมีซื้อบี้ไป10,000บี้ใช่ไหมเห็นไหมบี้เหลือเท่าเดิมเพื่อนๆดูเลยเห็นป่ะเนี่ยกิจกรรมอะไรไม่ได้รับเลยนะครับ อันนี้คือเข้ามาสดๆหัวร้อนๆเลย บี้อยู่ที่ 80 เหมือนเดิมเท่าเดิมเลยเห็นไหมจากที่เพื่อนๆเห็นนะครับแต่นั่นแต่ว่าบี้เห็นป่ะจะได้อยู่ที่ 12,240 นะครับ ถ้าเรามาหักลบคูณหารคือได้กำไรติดเดียวแต่ว่าได้ประมาณ 200 มั้ง ไอ้กำไรตรงนี้อย่าไปคิดเลย อ่ะมีสรุปให้ฟังนะ บี้ถ้าเกิดเพื่อนๆซื้อ 100 หมดเนี่ย ถามว่าได้กำไรไหมมันมีตอบว่าเข้าทุนแล้วกัน เพราะมันได้อยู่แค่ประมาณ100 กว่าๆเองเนี่ย เดี๋ยวมีหักให้เลยนะ เท่าไหร่เนี่ย เอางี้กำไรอยู่ที่ 240 ถูกไหมเพราะว่าหมีลงทุนอยู่ที่ 10,000 บี้ถูกไหม กำไร 240 ถ้าเกิดจะซื้อบี้ 100 อ่ะ อันนี้แบบสรุปให้แบบ get เลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูนะ อันนี้หมีต้องเข้ามากด 2 รอบ เพราะว่ารอบแรกเนี่ยมันฟาร์ม 400 มันฟาร์มได้แค่ 400 ครั้งเลยต้องกดมากดอีกรอบนึงเพื่อสลายกุญแจนะครับ อ่ะเดี๋ยวหมีขึ้นให้ดูรอบแรกก่อน อันนี้หมี save ไว้เรียบร้อยแล้ว อ่ะเดี๋ยวให้ดูครับ อันนี้คือรอบ2นะ อ่ะเดี๋ยวดูรอบ2ได้ของดีๆบ้างไหมเนี่ย ได้แหวนทองบ้างดีโหชีวิต โอ้โห ได้แต่5ดาว ไม่ได้แหวนทองเลยเพื่อนๆ แต่ได้แหวนเยอะอยู่นะ แต่มันไม่ได้ทองอ่ะ เสียใจ อ่ะโอเคนะครับ อ่ะเดี๋ยวหมีกดรับบี้นะ เดี๋ยวหมีจะสรุปทุกอย่างให้ฟังให้หมดเลย อ๋อหมีรู้แล้ว อ๋อมันก็ได้จากไอ้บี้ตรงเนี้ยถูกแล้วแหละ เนี่ยเห็นไหม 12,240 นะครับ สรุปคือฟาร์มบี้100ได้ กำไรอยู่ที่ 240 อ่ะเดี๋ยวมีขออนุญาตสรุปบี้นะที่มีเดี๋ยวมีขออนุญาตสรุปเรื่อง ruby ในการซื้อกุญแจนะครับ แบ่งเป็นสายฟรีสายเติมน้อยกับสายเติม ถ้าเป็นสายฟรีสายเติมน้อยหมีแนะนำให้ฟาร์มที่แค่ 80 พอ เหตุผลเพราะว่าเราจะได้ ruby เก็บไว้เนี่ยแน่นอนคือ 700 ถูกไหมเราก็ไปเปิดตู้อื่นได้ถูกไหมแต่ถ้าเกิดสมมติเราจะฟาร์ม ruby 100เนี่ยเราจะต้องเสียทุนเนี่ยก็ถ้าฟาร์ม ruby 80 ใช้ทุน ruby 5,000 ถ้าฟาร์ม ruby 100 ใช้ทุนคือ 10,000 ครับกำไรจากการฟาร์ม ruby 100กุญแจ 100 เนี่ยได้แค่ 240 มีว่าไม่คุ้ม ถ้าเกิดเราพูดถึงคนจะหา ruby ไงถูกปะจะไปเปิดตู้เปิดอะไรเพราะ240 มันน้อยมากเลยอะประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดสมมติคนที่จะเร่งหาประดับอ่ะอย่างสุลต่านที่เขาแบบมันจบหมดแล้วไม่รู้ทำอะไรใช่ไหม เขาก็คงจะมาเปิดตรงนี้ต่อเพราะว่าถ้าใครคิดจะหาประดับต่อหมีแล้วก็แนะนำให้เปิดต่อก็ได้ครับแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆที่แบบว่าคิดว่าโอ้โหมันแพงเกินไปใช่ไหมหมีก็แนะนำเอาแค่100พอสำหรับการฟาร์มประดับแต่ถ้าเกิดคนอยากจะฟาร์ม ruby วันละ700ก็เอาแค่80พอหมีจบเรียบร้อยนะ120สำหรับคนรีบแต่ว่าหมีว่ามองว่าไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่แล้วก็แน่นอนมั่นใจเลยว่า ruby 120ขาดทุนแน่นอนเพราะว่าเราดูจาก100เห็นป่ะได้กำไรแค่240 ruby 120ขาดทุน 100% อ่ะแล้วถ้าเกิดสมมติตอนนี้หมีก็จบตอนหมีก็จบแทบทุกคอนเทนต์แล้วนะตอนนี้หมีให้ถ้าเกิดสมมติเป็นหมีใช่ป่ะหมีกดแค่80พอเพราะว่ากด50อ้าวก็หมีก็ต้องเก็บบีป่ะเพื่อนๆอย่าลืมนะเดี๋ยวจะมีกิจกรรมแทชุน แทชุนก็คือแทโอนะครับแต่ว่าเป็นร่างผู้หญิงนะครับมัน
อ่อนหัดเสียจริง
<laughs> สวยดี ออนฮัสจริงต้องทำเสียงแบบแทโอด้วยนะครับ เผื่อใครจะเอากิจกรรมแทชุนก็เปิด
เปรียบปานสายลม
save มาประมาณ100วันก็นับตั้งแต่วันนี้ไปก็ควรจะเก็บบี้ประมาณ 33,000 นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเพื่อนๆที่สามารถเก็บบี้วันละ700แล้วก็ทำ quest ทำอะไรเอาตีไปวันละ1,000แล้วกันเก็บประมาณเดือนนึงก็ได้แล้วใช่ไหมถูกปะประมาณนี้นะครับเก็บ30วันก็ได้แล้วก็สำหรับสายฟรีที่ไม่อยากเติมเงินก็จัดไปเผื่อใครอยากเอาแฟชั่นแต่ถ้าไม่ชอบแฟชั่นก็เอาตู้ไปลงตัวดีกว่า
อ่อนหัดเสียจริง
ทำไมหมีถึงเก็บแฟชั่นเพราะว่าตัวตอนนี้ตัวหมีมันลงตัวหมดแล้วไงใช่ปะหมีก็ไม่ต้องไปเปิดอะไรแล้วอะมี C6 แบก2ตัวจบแล้วอะหมีก็เก็บบี้สบายประมาณนี้นะครับ คือตอนนี้ที่หมีอยากได้คือประดับมากกว่าอยากได้ประดับทองใส่ครบ5ตัวหมีก็ฟินแล้วอะ สรุปจบเรียบร้อยนะส่วนเรื่องเงินนี่ตอนแรกนี่เห็นไหมได้รวมๆประมาณ13ล้านฟาร์ม400ครั้งตอนแรกที่หมีมากดมันได้อยู่ประมาณ6ล้าน8หรือ7ล้านเนี่ยหมีจำไม่ได้แล้วแล้วก็ฟาร์มอีกรอบนึงตะกี้ได้มารวมๆคือ13ล้านแล้วก็ได้วัตถุดิบแน่นอนครับกีกี้บานเลยครับโอ้โหชิบหายแล้วหมี
อ่อนหัดเสียจริง
เต็มครับซวยเลย เต็มเต็มเต็ม ช่องเต็มก็จริงแต่ว่ามันยังมีเลเวล1เหลือเยอะอยู่ครับถ้ามันมีเลเวล1เหลืออยู่มันก็แปลว่ามันก็น่าจะเปลี่ยนโอเคมีเลเวล1เหลืออยู่มันก็เปลี่ยนครับแค่นั้นเองแต่ไม่ได้กีกี้เพิ่มตอนฟาร์มนะครับก็แค่นี้เอง เนี่ยแล้วเดี๋ยวหมีก็มาทำอะไรครับหมีก็เอาตัว3ดาวมากินต่อแล้วก็ผสมหาไปเรื่อยๆเนี่ยหมีทำมาแล้วเดี๋ยวหมีจะผสม500คู่นะเร็วๆนี้เดี๋ยวจะทำให้ดู อันนี้มีคนบอกอ๋อพี่หมีครับพี่หมีไม่กด ข้างบนแล้วครับพี่หมีจะลง5ตัวมีคนบอกหมีสูตรให้กดทีละตัวมันจะมีโอกาสออกทองเยอะไม่รู้ว่าอันนี้มีคนบอกสูตรมาเลยทำเดี๋ยวเอาแบบนี้ครับ เอาแบบนี้ดีกว่าประหยัดชีวิตดีไม่ต้องเหนื่อยวับเข้าให้ เลือกเอา เลือกเอา อยากเก็บ ruby ก็ฟาร์มแค่80พอ แต่ว่าถ้าเกิดสมมุติ เน้นประดับก็ฟาร์ม100ถ้าเกิดสมมติไม่สนใจ ruby แล้วก็120ไปเลยครับ เผื่อใครแบบ ต้องการประดับ แต่อย่างที่บอกมันอยู่ที่ดวงอ่ะ ไม่ใช่ว่าฟาร์มเยอะแล้ว ruby ประดับทองมันจะออกนะ มันก็อยู่ที่ดวง <coughs> เอาแบบเพื่อนหมีป่ะ เพื่อนหมีแม่งฟาร์มแบบ20กุญแจได้ประดับทองหมีฟาร์มทั้งวันทั้งคืนไม่เคยได้นั่นแหละครับ คนมันจะ drop มันก็ drop อ่ะ สบายเนี่ยเห็นไหมเนี่ยหมีก็ทำเนี่ยวันเนี่ยการฟาร์มเนี่ยข้อดีอย่างหนึ่งก็คือ เราจะสามารถผสมเนี่ยวันหนึ่ง50คู่สบายๆเลยครับเห็นไหมเนี่ยใครยังไม่ทราบนะครับเนี่ยเห็นไหมทำแบบนี้ไปมันก็ผสมเนี่ยวันหนึ่งได้ไหมเอาวันหนึ่ง50คู่อะเอาบางทีได้เป็น100คู่ยังสบายๆเลยเนี่ยหมีถึงบอกไงว่าการทำแบบนี้มันคือข้อดีครับ เราสามารถจะมีตัว ทองที่ C6 หลายตัวได้นะ ถ้าเราขยันตั้งใจทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆเห็นไหมเดี๋ยวก็ครบนะครับ เดี๋ยวหมีจะทำให้ดู500เอา500คู่ไปเลยไหมผสมกันขี้แตกไปเลย อ่ะเดี๋ยวก่อนไปขอผสมเล่นๆรอบหนึ่งครับไปแล้ว โอ้โห พูดแบบแท้โอออนฮัสจริงโอ้โห โอ้โหโอ้โห ไม่มีเลยครับโอ้โหพออย่างงี้มันร้อนๆแล้วไงขออีกรอบหนึ่งไปแล้วขออีกสักทีเพื่อ อุ้ยอุ้ยโอ้โห ออกทั้งที ไม่มีม่วงขึ้นมาเฉิดฉายบ้างเลย ช่วงนี้รู้สึก rate โหดมากเลยนะปกติ ช่วงวันแรกๆมันออกอะเดี๋ยวนี้เอ้ย
ไว้คราวหน้า
โอ้โหอีวานโอ้โห
มาแข่งกันใหม่นะ
โอ้โห
หลงเสน่ห์จิ้งจอกเข้าแล้วสิท่า
เออฮะ โอ้โหทุกคน
กล้าลองดีกับข้างั้นเหรอ
โอ้โหพี่เฟิง เออดีครับหมีคาดเดาว่าจะไปทำรีวิวไกด์เนี่ยแล้วของขึ้นแล้วไงเอาแล้วไงไม่ออกของเริ่มขึ้นแล้วกดกลางแม่งเลย
วิญญาณของเจ้า
โอ้โหพี่เบนมาประชิดเลยว่ะ
ข้าขอแล้วกัน
ดันตกเป็นเป้าหมายของฉัน
โอ้โหน้องเจนเจนกับนุ่นกับโบเอาแล้วไม่เป็นไรครับตัวเยอะเนี่ยนะเราก็เหมือนผสมเนี่ยไปเรื่อยๆเนี่ยเดี๋ยวมันก็ต้องมีออกบ้างสักวันหนึ่งนะเออประมาณนี้อ่ะแล้วเจอกันนะครับ
ก็ซวยไปนะ